ครัวอ๋อยเองค่ะ ถ้ายังไงนะคะฝากกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลาอ๋อยลงคลิปใหม่ๆทุกวันตอนเที่ยงเนี่ย คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดการติดตามจากอ๋อยนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำซุปไก่หรือว่าน้ำสต๊อกไก่กันนะคะ ก็วันนี้อ๋อยจะใช้น้ำทั้งหมดเนี่ยห้าลิตรนะคะ แล้วก็โครงไก่ สองโครงนะคะ คุณผู้ชมใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ส่วนประกอบลงไปทั้งหมดทีเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยนำไปตั้งไฟกัน ก็จะมี รากผักชีนะคะห้าราก
ใบเบลีฟห้าใบ
แล้วก็กระเทียมโทนนะคะห้าหัว คุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องใช้กระเทียมโทนก็ได้นะคะ ใช้กระเทียมธรรมดาก็ได้ เพราะว่าพอดีที่บ้านเราใช้กระเทียมโทนในการทำกับข้าวก็เลยสะดวกในการใช้กระเทียมโทนนะคะ บางบ้านอาจจะไม่มี แล้วก็เอ่อเป็น หอมหัวใหญ่นะคะสองหัว หั่นไม่ต้องบางมากนะคะ
นำไปต้มนะคะด้วยไฟแรงนะคะ หลังจากนั้นพอเดือดเนี่ยค่อยลดลงนะคะ เป็นไฟอ่อน ไปเลยค่ะ นำไปตั้งไฟกัน
ตอนนี้น้ำซุปอ๋อยก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะช้อนฟองออกก่อน เพื่อไม่ให้น้ำซุปขุ่นนะคะ กดกดมันลงไปข้างล่างหน่อยนะคะ ฟองมันจะได้ลอยขึ้นมา เริ่มเดือดเยอะอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเราปรุงรสเลยนะคะอ๋อยจะใส่เกลือสองช้อนชา แล้วก็น้ำตาลกรวดหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ทำให้น้ำซุปของเราหวานยิ่งขึ้นก็คือน้ำปลาสองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ตอนที่มันเดือดนะคะ กลิ่นของน้ำปลาจะได้ไม่ออกมา เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็เบาไฟเลยนะคะ คนนิดนึง เบาไฟนะคะ เป็นไฟอ่อนเลยนะคะ แล้วเราจะเคี่ยวต่อไปอีกสักประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ให้น้ำซุปเราหวานยิ่งขึ้นนะคะ
ถ้าฟองยังเหลืออยู่ก็ช้อนฟองทิ้งไปด้วยนะคะ ระหว่างนี้ห้ามปิดฝานะคะ เพราะถ้าคุณผู้ชมปิดฝาเนี่ยน้ำซุปมันจะขุ่นหลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ
น้ำซุปไก่ก็ครบเวลาแล้วนะคะ หลังจากหนึ่งชั่วโมงผ่านไป เดี๋ยวอาจจะปิดไฟเลยนะคะ คุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมคะ น้ำซุป สีเหลืองทองเลย ใสสวยงาม อันนี้มันเป็นซุปไก่ที่เราปรุงรสแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถนำไปประกอบอาหารได้เลย ก็แค่เติมปรุงรสเพิ่มนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองค่ะ อาจจะใส่เกลือเพิ่มไปอีกนิดนึง หรือว่าซอสปรุงรสแล้วแต่รสชาติที่คุณผู้ชมชอบนะคะ พอผ่านไปชั่วโมงหนึ่งเนี่ยความหวานของน้ำซุปเนี่ยก็จะได้ที่พอดีนะคะ ก่อนใช้คุณผู้ชมก็นำไปกรองก่อนรอบหนึ่งนะคะ เพื่อเอาเศษพวกนี้ออกมา หลังจากนั้นก็นำไปประกอบอาหารได้เลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกันแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลาอ๋อยลงคลิปใหม่ๆจะได้มาเจอกันครัวอ๋อยเองค่ะ